สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาดู อีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่อยากจะขายนะคะ เดี๋ยวราคาใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยว รายละเอียดต่างๆก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ก็แดนจากตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นตะไคร้ลงไปหาข้างล่าง เนี่ยค่ะ ที่เป็นเสาปูนเนาะแล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นแล้วก็มาถึงตรงถนนนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะขายนะคะปลูกบ้าน การันตีได้ว่าบ้านสองหลังเลยนะคะพร้อมที่จอดรถนี่ค่ะ พื้นที่กว้างแล้วก็ จะพาไปดูใกล้ๆ ตรงนี้ก็เป็นถนน อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะอันนี้เป็นสระ นี่ค่ะอันนี้วิว วิวข้างบ้านนะ มีสระด้วย มีบ่อดอกบัวที่เขาเลี้ยงปลานะคะ ตรงนู้นก็อีกลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเนินแต่เขายังไม่ขายนะคะแต่อันนี้ก็วิวสวย แล้วก็ที่สำคัญตรงนั้นเป็นไอ เป็นบ่อธรรมชาตินะคะนี่เลย สังเกตเห็นไหมมีมีดอกบัวด้วย แล้วเนินขึ้นไปก็จะเป็น ตรงฝั่งอันนู้น เห็นไหมทุกคนเห็นวัดไหม นี่ค่ะขอโทษนะชี้ตรงวัด นี่ค่ะ เป็นวัดเทพสิงหารนะคะเป็นวัดหลวงปู่เครื่องนะคะถ้าใครที่ มีพระเครื่องดังๆก็จะทราบดีนะคะ นี่ค่ะนี่บริเวณที่มีต้นมะม่วงให้ด้วย อยากจะเอาไว้ก็เอาไว้เนาะกำลังออกช่อออกดอกนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ถ้าจะไม่เอาไว้ก็รื้อไม่งั้นก็เอาไว้ทำที่หน้าบ้านนั่งเล่นได้นะคะเนี่ย ตรงนี้ก็ปลูกไว้ให้แล้วแถมให้ฟรีเพราะว่ารื้อออกไปมันก็ไม่ดี <laughs> ถ้าเว้นแต่ว่าเจ้าของใครเอาก็จะรื้อเอาก็รื้อนะคะนี่เลย เพื่อนบ้านมีนะนี่ นี่เลยเพื่อนบ้าน นี่ค่ะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ส่วนมากบริเวณนี้ก็จะเป็นคนมีตังค์ทั้งนั้นนะคะ <laughs> เป็นบ้านคนมีตังค์นะเพราะว่าจะบอกว่าทำเลทอง เนี่ยค่ะ พื้นก็ เอาเอาง่ายๆคือที่นี่ไม่ไม่ต้องไปถมที่อะไรมาก ไม่ต้องถมที่อะไรมากทุกคนนี่เลยอันนี้จากพื้นถนน นี่สูงอยู่แล้วตรงนั้นเป็นบ่อ ตรงนั้นเป็นสวนยาง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ บริเวณใกล้ๆมองเห็นตรงตลาดพอดี ไอ้สีขาวๆนี่เป็นรั้ววัดนะคะวัดเทพสิงหาร นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีนี่เลย ว้าว ซื้อหลักแสนวิวหลักล้าน <laughs> จะบอกว่าวิวสวยมากจริงๆแล้วตื้อเขามานานมากเลยคือเขายังไม่ขาย เนี่ย คือตื้อไงลูกค้าอยากได้ ก็เลยขอเขาเนาะขอเขาเขาว่าจะเอาไว้เป็นที่จอดรถแหละ แต่นี้ลูกค้าตื้ออยากอยากอยากได้เนี่ยก็เลย ขอเขาขายลูกค้าหน่อยเนาะเห็นว่าใครที่อยู่ในเมืองนะคะ แนะนำเลยที่นี่นะคะ อากาศดีมาก ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าก็ถามว่าร้อนบ้างไหมตอนบ่ายก็มีร้อน แต่พอเข้าร่มรู้สึกว่าอากาศเย็นแล้วหนาว แล้วก็มีลมพัดสังเกตใบไม้ขยับยุบๆไหมทุกคนนี่เลย อันนี้เป็นต้นแขมที่เป็นต้นไม้กวาดนะคะ เนี่ย นี่เป็นบ่อบ่อธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนายาวๆอย่างนี้ ตรงเนี้ย เห็นรถตู้ไหมทุกคนเห็นรถตู้ไหมเนี่ย ลงเนินไปอ่ะก็จะเป็นตลาดแล้วก็ ซี เจ แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ซี เจ ค่ะทุกคนสักครู่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางที่เป็นจุดเจริญของที่นี่นะคะ ก็จะมีร้านขายยา แล้วก็ร้านขายของชำนะคะ มีสองร้านเลยแล้วก็มีมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะสองที่เป็นของออมสินแล้วก็กรุงไทยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดสดนะคะ นี่แม่ค้าแม่ขายเขาก็เริ่มลงพื้นที่กันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตลาดสดนี่มีทุกวันเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นทางเข้าตลาดแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น ซี เจ นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ซี เจ กัน ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นร้านขายหมูกระทะ ฝั่งอันนู้นก็จะเป็นร้านขายน้ำนะคะ ทุกคนนี่เลย จะบอกว่าเจริญนะ บอกเลยว่าเจริญ เนี่ยค่ะ ซี เจ ก็ไม่ใช่ร้านเล็กๆนะทุกคน ก็น่าสนใจเช่นกัน นี่เลย นี่ค่ะ นี่เป็น ซี เจ นะคะ ทุกคนนี่เลย ซี เจ โอ้ไม่เห็นป้าย <laughs> ดูป้ายตรงหน้าห้างแล้วกันนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ที่จอดรถก็กว้างขวางค่ะ ทุกคนใครที่สนใจก็ทักทายมาได้ เดี๋ยวจะพาขึ้นเนินไปตรงนี้เป็นตรงบ้านจุดที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูขึ้นเนินไปนี่ก็จะถึงแล้วค่ะ อ่ะไปเลย ไปกันค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมากทุกคน <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าตอนเช้านี่อากาศดีมากๆเลย อากาศหนาวนะคะที่นี่ ถ้าหนาวจะจัดนี่ก็สิบองศาได้อยู่นะคะ ทุกคน เจ็ดแปดองศามีค่ะห้าองศามีค่ะ ที่นี่ค่ะ มีทุกองศาเลยนะคะ นี่เลย ขึ้นเนินไป อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าสองขา นี่เลย เดินเอาทุกคน นี่ค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วประมาณนะคะ ประมาณสองร้อยเมตรเอง ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แป๊บเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวทุกคน เริ่มหอบแล้ว เริ่มหอบแล้ว นี่เลย นี่เลย เห็น เดิน เดินค่ะทุกคน กลับกล้องไป หมดโฆษณา <laughs> นี่เลย ขึ้นเนินมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม แต่ถามว่าเดินออกกำลังกายก็โอเคนะคะสำหรับใครที่อยากเดินเนาะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวป้าอ้วนขอเข้าร่มนิดนึง โอ้ยผิวสวย นี่น้องหมา นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมตรงตรงที่บ้านอ่า ตรงถนนตรงใกล้ๆตรงที่นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ถือว่าไม่ไกลนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจก็ช่องทางติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า คุณสุนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทางช่องทาง Facebook นะคะ Facebook ก็สุภาลักษณ์ศรีโสมนะคะ สุภาลักษณ์ศรีโสม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า วิวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ยังเป็นบ้านๆอยู่นะคะ ทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นสวนยาง ตรงนั้นก็จะเป็นท้องร่องเป็นทุ่งนานะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า นะคะ หรือจะแอดไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลย ค่ะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเยอะแยะ ไม่เหงาค่ะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นวัดเทพสิงหารวัดหลวงปู่เครื่องนี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูทุ่งนา หน้านี้ฤดูกาลนี้เขาก็ทำนากันนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน ทุ่งนา ตรงนู้นก็เป็นท้องร่องที่เป็นบ่อบัวนะคะ ที่ชี้ให้ดู โอเคค่ะ ยังไงใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ รีบๆหน่อยแล้วนะคะนะคะ <laughs> ใครอยากรู้ราคา ราคาเด็ดมากเลยทุกคนทักเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ